สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ อ่า เป็นการดูดวงความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม และย้ำเหมือนเดิมนะคะ ช่อง Jetaime Tarot ดูคลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นพลังงานรวม เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อยากรู้ดวงส่วนตัวแอดไลน์มา แต่จะให้คลิปนี้ตรงกับชีวิตของชาวธาตุน้ำทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วคุณรู้สึกตรงมาก ตรงน้อย ไม่ตรงเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะเป็นพลังงานรวมเป็น general reading ดังนั้นนะคะ อย่าให้เข้ามาดูเพื่อเป็น guideline หรือเข้ามาดูไว้เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่งในชีวิตก็ได้นะคะ อย่ามาอินมาเครียดกับมันเยอะนักนะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำ ตอนนี้ความรักของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะสี่ถ้วย สองเหรียญ อัศวินไม้ หนึ่งดาบ เก้าดาบ Magician คิงเหรียญ สามดาบ คิงถ้วย เจ็ดถ้วย ชาวธาตุน้ำคะ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับความรักที่คุณรู้สึกว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย เป็นความรักที่คนที่คุณดีลอยู่คุยอยู่ เขาไม่ได้มีแค่เราคนเดียว เขาไม่ได้สนใจเราเท่าที่ควร เขาเมินเฉยต่อความรักของเรา หรือเขา balance ระหว่างคนสองคน เขามีสอง choice มันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ของเรา และเขาค่อนข้างที่จะ tricky ไพ่ค่อนข้างชัดนะคะ คนคนนี้คุณเจอตัวพ่อตัวแม่เข้าอีกแล้วนะ ทีนี้คุณคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเป็นตัวเลือกเขา หรือถ้าไพ่สลับกันเขาเป็นตัวเลือกคุณ แต่แน่นอนนี่คือความสัมพันธ์ของการมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มีคนที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ และมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมัน toxic นะ มันทำให้คุณไม่มีความสุข มันทำให้คุณเครียด ดราม่า คิดมากนะคะ และหลายครั้งที่คุณต้องการจะตัดใจ แต่คุณยังทำไม่ได้ ขอดูคนคนนี้หน่อยสิ คนคนนี้ที่ชาวท่าน้ำดิวอยู่ด้วยนะ เวลานี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เด็กถือถ้วยเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ ไม่น่าเชื่อถือใดๆเลย เขาไม่ได้มองจุดหมายอะไรในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เป็นคนที่เริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆ ให้ความหวังคนไปเรื่อย แล้วก็ทำอะไรปิดๆบังๆ มีกำแพงกับเราพอสมควรนะคะ แล้วก็ เอ่อ อยากมาก็มา อยากไปก็ไปนะคะ อยากรักก็รัก อยากเลิกก็เลิก เป็นคนที่ทำอะไรตาม ตามความรู้สึกของตัวเองอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ยังไม่น่าเชื่อถือนะ เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลาเลยความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นนะ คือ อยู่ตรงเนี้ย แอนบอกเลยว่าคุณอยู่กับคนคนนี้คุณจะเสียเวลามาก เพราะว่าเขา มันเป็นความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคต มองไม่เห็นฝั่งนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาจับเอาไว้ทั้งสองทาง และเขาจะไม่ปล่อยใครไป อยู่ที่ใครทนได้ก็อยู่ ใครทนไม่ได้ก็ ก็ไม่ว่ากัน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป ก็คุยไปเรื่อยๆจ้า สามเหรียญจ้า สามเหรียญเจ็ดดาบ The Star สองถ้วย หนึ่งถ้วย มันคือการให้ความหวังน่ะ มันคือการที่เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละ เขาเป็นคนที่ รักตัวเองมากๆ ปกป้องตัวเองมากๆ แล้วก็จะไม่ยอมตัดใครออกจากชีวิต เพราะว่ากับคุณเขาก็รู้สึกดี กับคนอื่นเขาก็รู้สึกดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะคุยกันไปอย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็หลบๆซ่อนๆแอบๆ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ อยู่กับคุณก็ปิดบังเรื่องของอีกคน อยู่กับอีกคนปิดบังเรื่องของคุณ อาจจะอยู่กับคุณแล้วพอคุณโกรธก็ ก็รักนะ แต่ว่าช่วงนี้งานยุ่งไม่มีเวลาให้ หรือขอเวลาหน่อยนะ เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับตรงนั้น เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับคนนี้ ให้ความหวังเราไปเรื่อยค่ะ หล่อเลี้ยงเราเอาไว้ในชีวิตเรื่อยๆ โดยที่ สุดท้ายแล้วก็ไม่เคยตัดใครออกไปจากชีวิตจริงๆ สุดท้ายแล้วก็ไม่เคย ทำอะไรเพื่อเราจริงๆ แบบนี้ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป ขอดูหน่อยสิ The Moon ห้าเหรียญ The Fool สิบดาบ ควีนถ้วย ควีนดาบ เด็กถือเหรียญ หกเหรียญ นี่คือความรักที่ไม่คู่ควรกับคุณเลย ไม่มีอะไรที่คุณ ไม่มีอะไรที่คู่ควรแก่การที่คุณจะต้องมาทนเจ็บ ทนปวด หรือว่าทนเหงา การที่เราต้องเป็นฝ่ายเดินตามเขาฝ่ายเดียวง้องอนเขาฝ่ายเดียวที่เขาคุณเห็นไหมเขาไม่หันมามองเลยนะ ว่าเราจะมีสภาพแบบไหน เราจะอยู่ได้ไหม นะคะ เราเสียใจหรือเปล่า เราเหงาหรือเปล่า เราเศร้าหรือเปล่า อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือ อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน อยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อไป เสี่ยงกับมันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นฝ่ายรอ แล้วก็ ทำตามที่เขาต้องการหรือทำตามเกมที่เขาวางเอาไว้ คนคนนี้ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่คุณให้เขา หรือเขามีคนอื่นๆอีกเยอะมากที่เขาต้องให้ความสำคัญในชีวิต และเราเป็นลำดับที่ลอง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 ลงมาเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่จำเป็นอย่าทนเลยกับความสัมพันธ์เนี้ย ขอดูคำแนะนำหน่อยสิ เข้มแข็งนะคะ ไพ่ชัดมากเลย Angel of Strength Journey มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้อง เยียวยาตัวเองแล้วก็ออกเดินทางนะ บางคนเนี่ยเพราะความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณคิดมากจนกินไม่ได้จนป่วยจนเป็นโรคกระเพาะหรือเป็นโรคอะไรก็ตามที่มันแบบ คิดมากความเครียดลงกระเพาะอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเค ต่อสู้กับความมืดในใจเราค่ะ ต่อสู้กับ กับ คนที่เขามีเล่ห์เหลี่ยม คนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเราอะ ต่อสู้กับความกลัวในใจเรา ไม่ใช่ความมืดสิ ต่อสู้กับความกลัวในใจเรานะคะ เขาเป็นคนที่ ไม่ได้คู่ควรกับเราเลย ความรักที่เขาให้เราอะ มันช่างแตกต่างจากความรักที่เราให้เขาโดยสิ้นเชิง ไพ่แนะนำให้คุณเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ คุณมี คุณมีค่า คุณมีค่ามากพอบางคู่อยู่ด้วยกันเนี่ย จำเป็นต้องอยู่กับเขา เพราะว่ายังต้องพึ่งพาเขาในเรื่องค่าใช้จ่าย หรือเขายังคงดูแลเราในเรื่องของเงินทอง หรือมีบางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบร่วมกันอย่างเช่นหนี้สินนะคะ แต่อยากให้รู้ว่าตรงนี้นะคะ มันจัดการได้ เราสามารถที่จะ คุยกันได้นะคะ บางคู่ต้องทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังนะคะ ไม่กล้าหย่า ไม่กล้าเลิก ไม่กล้าก้าวออกมา เพราะตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ เพราะในเรื่องเงินนะคะ ทีนี้ ไพ่บอกว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะต้องออกเดินทางไป ไปสู่ชีวิตใน chapter ใหม่ ถึงเวลาแล้วที่จะออกจากอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันแย่ๆ ออกจากความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ได้คู่ควรกับเราอะนะคะ คุณมีค่าพอและคุณเข้มแข็งพอและคุณทำได้ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราออกไปจากตรงนี้ได้ ขอดูหน่อยว่า แล้วถ้าคุณเลือกที่จะเดินต่อไป มันจะเป็นยังไงคะ ไพ่ดีมาก ขอให้คุณเชื่อเถอะว่า จักรวาลอยู่เคียงข้างคุณ สวรรค์อยู่เคียงข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่เคียงข้างคุณ ขอแค่คุณกล้าที่จะก้าวออกมา โอ้ my god The Sun ก็มา คุณเห็นไหมเนี่ย Healing and Happiness Community Thinking Woman เลิกคิดมากจ้ะ เททุกอย่าง แล้วตรงเนี้ยไม่มีอะไรให้คุณเสียดายอีกละ คุณเห็นไหม ตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรให้คุณเสียดายอีกแล้ว มันไม่มีคุณค่าใดให้เราเสียดายอีกแล้วค่ะ ก้าวออกมาเลยไม่ต้องกลัวนะคะ ขอให้เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอำนวยพรให้กับคุณ จักรวาลอำนวยพรให้กับคุณ แค่กล้าที่จะก้าวออกมาจากตรงนั้น ประตูแห่งความสุขรอคุณอยู่ นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องกลับมาเยียวยาตัวเองแล้วค่ะ คุณยังมีเพื่อน คุณยังมีครอบครัว คุณยังมีสังคม คุณยังมีคนที่รักคุณรออยู่ ความสุขรอคุณอยู่ เลิกคิดมาก เลิกอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่มันไม่ได้มีค่าขนาดนั้น แล้วก็ก้าวออกมาเถอะ ชีวิตหลังจากนี้ดีแน่นอน คุณดูไพ่สิ คุณดูไพ่สามใบเนี่ยนะคะ มันจะไม่มีความสุขได้ยังไง เพราะตรงเนี้ยมันแย่ที่สุดแล้ว คุณดูมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะ คุณออกจากตรงนี้ได้เมื่อไหร่ก็คือ ก็คือมันมีแต่แบบณเวลาเนี้ยติดลบ ก้าวออกไปนับศูนย์ใหม่ก็ยังดีกว่าติดลบเลยอะคุณจริงๆค่ะ เอาใจช่วยชาวธาตุน้ำใครที่เป็นเจ้าของพลังงานนี้นะคะ ขอให้คุณกล้าที่จะก้าวออกมาจากความทุกข์ทั้งหลาย แล้วมาเจอเดอะซันของตัวเองสักที มาเจอพระอาทิตย์ที่ส่องสว่าง ความสุขทั้งหลายรอคุณอยู่นะคะ โอเค อย่าลืมว่าอย่างไรก็ตามแต่นี่คือการดูดวงแบบ general reading หวังว่าชาวธาตุน้ำจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี และเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ